คลิปนี้เขาอยู่ที่โรงงานวิไลการช่างครับ อัปเดตคิวงานประจำเดือนกรกฎาคมครับเมื่อนี้เป็นวันที่ 17 กรกฎาคมหลังจากที่เมื่อวานเลขออกครับสร้างอยู่โรงงานถือเลขบัดสุขคนเอารถครับ ถือกินครับ <laughs> ถือกินครับเมื่อวานนี่ครับอัปเดตคิวงานครับคิวงานที่เหลือเดือนกรกฎาคมครับ เป็นเครื่องบดห้ำครับบดข้าวเปลือกบดแกบได้ครับสองเครื่องนี้ส่งจังหวัดสุรินทร์ครับ เครื่องนี้ส่งอำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์นะครับ เครื่องนี้ส่งอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่คือคิวงานเดือนกรกฎาคมในส่วนของเครื่องบดนะครับ ในส่วนของโรงสีคิวเดือนกรกฎาคมครับ เดือนนี้เหลืออีกสองเครื่องครับ เครื่องนี้ส่งบ้านน้องคู่ตำบลเปาะอำเภอบึงบูรครับ จังหวัดศรีสะเกษตัวนี้เป็นเครื่องของพี่ลุงรัตครับ WL200 ส่งอำเภอแปงเง่าจังหวัดฉะเชิงเทราครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้นะเนาะสร้างว่าเติม ตัวนี้เป็นเครื่องไอทำความสะอาดข้าวเปลือกครับ ตัวนี้ส่งจังหวัดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรครับ เครื่องนี้ครับ ชุดทำความสะอาดข้าวเปลือกนะครับ นี่คือคิวงานที่เหลือในส่วนของเดือนกรกฎาคมนะครับ ฝากติดตามผลงานวิไลการช่าง ทั้งช่อง YouTube วิไลการช่างบ้านโกทาเพจวิไลการช่างบ้านโกทานะครับ